เมนูวันนี้ปิ้งปลาค่ะทุกคน ปลาสดๆ นะคะ นี่จะเป็นปลาแม่น้ำนะ เนี่ย ใส่เกลือหมักเกลือนะคะ แล้วก็จะเอาไปปิ้งหรือว่าไปย่างเนาะ ก็จะกินกับน้ำจิ้มจะอร่อยมากนะคะทุกคน ปิ้งหอมๆ มีแต่ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ หอมแล้วค่ะทุกคน เริ่มสุกแล้วนะ สำหรับปลาปิ้งของเรา เวลาเรากินเราก็จะลอกหนังออกนะคะทุกคน นี่ พระเอกของเรากำลังปิ้งปลาอยู่ <laughs> สวยงามเหลืองน่ากินนะคะ ก็ปิ้งต่อเรื่อยๆ นะ เยอะอยู่นะคะสำหรับปลา พี่ม่อนเขาก็ชอบกิน แต่จะกินได้แค่ปลานิลนะ ปลาตัวอื่นจะก้างเยอะนะคะ ก็จะมีปลาขาว ปลาหางแดง แล้วก็จะมีปลานิลด้วย เด็กๆ ก็จะกินปลานิลได้ ส่วนปลาอื่นๆ ก็มีก้างเยอะนะคะ พร้อมกินแล้วค่ะ พร้อมน้ำจิ้ม ขอบคุณที่รับชมค่ะ